ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
หกเหรียญ Altcoin รวมถึง Cardano มีแนวโน้มที่ปี สองพันยี่สิบสอง จะพุ่งแรงกว่า Bitcoin มันเกิดอะไรขึ้น และแนวโน้มเรื่องนี้เป็นอย่างไร เราต้องไปติดตามชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ อะไรที่จะเป็นข้อพิสูจน์ที่ หกเหรียญ Altcoin นี้ จะเป็น ตัวที่น่าคาดหวังมากที่สุด มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้ Cardano แล้วก็อีก หก เหรียญ Altcoin ที่จะเติบโตในปี สองพันยี่สิบสอง มีสาเหตุมาจากอะไรนะครับ และทำไมถึงเติบโต ผมต้องพูดโดยรวมนะครับว่า โดยเฉพาะเหรียญ Cardano หรือเหรียญ ADA เนี่ย ทำไมมันถึงจะเติบโตมากกว่า Bitcoin เติบโตหมายถึงว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ในการเติบโตคือการขยายอะนะครับจำนวนผลตอบแทนเนี่ยมันมากกว่า Bitcoin นะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่า Bitcoin ตอนนี้มันเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่ามากมหาศาลแล้วเป็นเหรียญอันดับหนึ่ง ฉะนั้นพอเวลาคนเล่น วาฬเล่น วาฬจะอม วาฬจะพยายามที่จะเก็บ Bitcoin ไว้นานที่สุดเป็น สิบ ปี ยี่สิบ ปี เพื่อจะทำให้ Bitcoin เนี่ยมันมีมูลค่ามาก เนื่องจากมีจำนวนจำกัดนะครับ ดังนั้นข้อพิสูจน์อันแรกเนี่ยทำให้เราสรุปได้ว่า วาฬตั้งใจจะเก็บ Bitcoin ระยะยาว และไม่ปล่อยนะครับ ให้ราคาพุ่งในระยะสั้นอย่างแน่นอน ผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าอย่างแน่นอนนะครับ และการเติบโตเนี่ยมันจะมีจังหวะของมัน คือพอเวลามันโตมันก็โตเลยนะครับ มันโตทันทีเลย มันพุ่งทันทีนะครับ แบบ ติดจรวด แต่พอ ลองเทอมอ่ะ ในระยะไตรมาสเนี่ย คุณก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยมันไม่ค่อยกระดิกไปเท่าไหร่นะครับ แต่พอเวลามันพุ่งมันพุ่งเลย ดูอย่างปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มีคนหนึ่งเข้ามาในวงการ เรารู้จักกันดีในพ่อมดการเงิน ชื่อ George Soros นะครับ เข้ามาบอกว่าเขาเนี่ย Soros Fund เนี่ย แล้วก็ผู้จัดการกองทุนของเขาเนี่ย ก็ตั้งใจนะที่จะลงทุนใน Bitcoin นั่นเอง นะครับ เป็นไงครับ ชายคนนี้เข้ามาภาคการเงินเริ่มที่จะให้บริการ Bitcoin และเข้าถึง Bitcoin มากยิ่งขึ้น Bitcoin นะครับ แกได้โพสต์ข้อความอันเนี้ย ในต้นเดือนหรือต้นปีนะครับ ต้นเดือนมีนาหรือกุมภาเนี่ยแหละนะครับ พอหลังจากปลายเดือนมีนา Bitcoin เติบโตจากแค่ประมาณ สามถึงสี่หมื่น เติบโตมาถึง หกหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ เนื่องจากสถานการณ์การ อัดฉีดเงินของรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ ที่ต้องการอัดฉีดแล้ว ทำให้ หล่อเลี้ยงระบบเศรษฐกิจนะครับ ยิ่งอัดฉีดเข้าเงินเข้ามาในระบบมากเท่าไหร่ ราคา Bitcoin และสินทรัพย์ต่างๆก็ยังสูงขึ้นมากเท่านั้น เพราะคนก็กลัวว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยจะเป็นตัวทำลายความมั่งคั่งของเขาเอง โซรอสนะครับ ออกมา เห็นไหมครับ ตอนต้นปีราคา Bitcoin พุ่งไปขนาดไหน และตอนนี้ออกมาอีกครั้งนะครับ เมื่อประมาณต้นอาทิตย์นี้เอง เขาบอกว่าครอบครัวของเขานะครับ แล้วก็องค์กร Soros Fund ตอนนี้ ลงทุนใน Bitcoin อย่างเป็นทางการ ดังนั้นเขาบอกว่าลงทุนใน Bitcoin นะครับ ตามเนื้อข่าวของ Siamblockchain เนี่ย เขาได้พูดเอาไว้นะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือผู้จัดการกองทุนเนี่ย เขาบอกว่าเขาสนใจนะ แล้วก็มีบริษัทต่างๆเนี่ย เข้ามาร่วมอีกมากมาย ที่จะพัฒนา พวกโปรเจกต์ Altcoin นะครับ โปรเจกต์ย่อยๆ ฉะนั้นถ้าเกิดเรามองในระยะนี้นะครับ การแกะตามคำพูดของเขาเนี่ย Bitcoin จะเติบโตไหม เติบโต แต่ว่า อัตราการเติบโตเนี่ย มันไม่ได้พุ่งตลอดนะครับ เนื่องจากว่าวาฬเนี่ยต้องการเล่นมันในระยะสั้น เล่นนะครับ Bitcoin ในระยะสั้น เลยต้องการอม Bitcoin เอาไว้นะครับ เพื่อจะการทำการอม Bitcoin เอาไว้นั่นเอง วาฬถึงทำอย่างนั้น ต้องการอม Bitcoin ไว้เพื่อพอเวลามันไม่มีแล้วนะครับ ไม่สามารถขุดได้แล้ว Bitcoin จะกลายเป็น สินทรัพย์ที่หายากมากๆ การจะซื้อขายแลกเปลี่ยนบางทีเนี่ย เงินลงทุนบางทีมันผมต้องบอกงี้นะว่า อาจจะติดนะครับหนึ่ง Bitcoin เนี่ยน่าจะไปถึง หนึ่งล้านดอลลาร์นะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้น ซึ่งการเทียบมูลค่าเนี่ยมันเทียบไม่ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ เรายังไม่มีความรู้พอที่จะเข้าใจนะครับ การเก็งกำไรในช่วงนั้นนะครับ ว่า หัวหรือก้อยหรือว่ามันจะออกมาเป็นยังไง แต่มูลค่ามัน มันเป็นล้านล้านแน่นอนนะครับ คือมันหายากมากๆ วาฬถึงตั้งใจที่จะอมแล้วก็เก็บเอาไว้ ในปีนี้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เจ พี Morgan Goldman Sachs แล้วก็ภาคการลงทุนต่างๆ บอกไม่ได้ละ ในเมื่อยุทธวิธี Bitcoin เป็นอย่างนี้นะครับ เขาก็เลยตัดสินใจที่จะไปชูเหรียญ Altcoin และ Ethereum แทน มีการอัปเกรด London Hard Fork เกิดขึ้น สิ่งที่ตามมาคือเมื่อมี London Hard Fork นะครับ Ethereum ก็กลับเข้าไปสู่ เหรียญที่ มีจำนวนจำกัดเหมือนกัน และความที่ราคามันสูงอยู่แล้วนะครับ แล้วคนนะทัดและเชื่อใจมัน ฉะนั้นในระยะนี้ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลของ Cointelegraph นะครับ แล้วข้อมูลของการวิเคราะห์พวกคริปโตหลายอย่างเนี่ยเขาก็ออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่า Ethereum เนี่ยส่วนใหญ่ วาฬเนี่ยนะครับจะเล่นในระยะสั้น สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปีเท่านั้นนะครับ แต่หลังจากที่ ผมเชื่อนะว่าถ้าเกิด Ethereum เนี่ยมันเป็น Ethereum สองจุดศูนย์ อย่างเต็มตัวแล้ว คราวนี้ Ethereum จะกลายเป็นแบบเดียวกับ Bitcoin มันขุดไม่ได้แล้วนะครับ การขุดนี้มันจะได้แต่ค่าธรรมเนียมและมันมีการเผาตลอด มันจะกลายเป็นมันจะกลายเป็นน้องหรือเหรียญแม่นะครับ ย่อมย่อม ดังนั้น รูปแบบการเล่นเนี่ย ก็จะเหมือนเดิมคือเขาต้องดันอะไรสักเหรียญเนี่ย ขึ้นมานะครับ ผมเชื่อเลยว่าหนึ่งในนั้นคือ ADA หรือ Cardano นะครับ ผมไม่ได้สนใจนะว่า เรื่องของชาวฮอว์กินสันเนี่ย มันเป็นเรื่องขี้โม้นะครับเขาออกมาพูดอย่างเดียวนะไม่ใช่นะครับ แต่ว่าเราต้องดูว่าวาฬกำลังจะเล่นอะไร และวาฬกำลังจะทำอะไรนะครับ ต่อต่อไป Bitcoin Solana Litecoin Bitcoin Cash นะครับที่จะตามมา แล้วมี Uniswap อีก เดี๋ยวต้องดูดูกันต่อไปในต่อปีนะครับว่า อ่าวาฬเขาต้องการทำอะไรนะครับ ฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าเงินพวกนี้มันจะเข้าไปเป็นจำนวนมากเลยและราคาเหรียญเนี่ยมันก็จะพุ่งนะครับ แต่การพุ่งของมันเนี่ย ผมก็ต้องบอกนะว่ามันก็เป็นกลไกตามอายุในการเล่นเหมือนกับ Bitcoin และ Ethereum นั่นแหละนะครับ นั้น Cardano มาแน่ Cardano มาแน่นะครับ และ Soros Fund เนี่ยน่าจะอยู่เบื้องหลังด้วยนะครับในการที่จะลงทุนกับพวก FinTech พวกสตาร์ทอัพพวก DApp ทุกอย่าง ฉะนั้น หก เหรียญนะครับที่จะมีแนวโน้มในวันนี้ หนึ่ง คือ ADA เขาบอกงี้นะครับว่าเหรียญ ADA เนี่ยมันเติบโตมากๆเลยนะครับหลังจากที่มันมีการ อัปเกรด Smart Contract นะครับโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยมันก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะครับเนื่องจากว่า ADA เนี่ยเป็นเหรียญที่ นักลงทุนพยายามปั้นนะครับแล้วก็ทำให้เกิดฟองสบู่ด้วยนะครับฉะนั้นตอนนี้ มันก็มีคนให้ความเชื่อมั่นเยอะมากๆรวมถึงมีนักวิเคราะห์คริปโตนามแฝงคนหนึ่งที่ชื่อว่า คาโปนะครับได้บอกผู้ติดตาม Twitter ประมาณ หนึ่งแส เจ็ดหมื่นสามพัน คนของเขาว่าเขาคาดหวังว่าการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่นะครับของแพลตฟอร์มอัจฉริยะของ Cardano เนี่ย จะไปได้ด้วยดี จะไปอย่างแน่นอน เขาบอกอย่างนี้นะครับว่า ADA มีการซื้อขายนะตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สองจุดสองแปด นะครับ แต่ตอนที่มันอยู่ในต้นสัปดาห์เนี่ย มันอยู่ระดับต่ำสุดนะครับณวันพุธประมาณ สองจุดหนึ่งสาม ดอลลาร์ โอเคคาโปเขาบอกอะไรนะครับ เขามีทฤษฎีหนึ่งชื่อ Elliott Wave นะครับ ถ้าสะกดผิด ขอประทานอภัยนะครับ Elliott Wave นะครับ ก็เป็นการวิเคราะห์ว่า อ่า ส่วนใหญ่เนี่ย เขากล่าวว่า ADA และสินทรัพย์คริปโตนะครับ เพิ่มจำนวนดูเหมือนว่ามันจะมีจุดเริ่มต้นของฤดูกาลนะครับ จุดเริ่มต้นของไตรมาส ฉะนั้น Altcoin ตัวใหม่ๆเนี่ยน่าจะมีการเติบโตขึ้น ฉะนั้นทฤษฎี Elliott Wave นะครับ Elliott Wave เนี่ย เป็นรูปแบบหนึ่งในการวิเคราะห์ทางเทคนิคที่จะมีจุดมุ่งหมายเพื่อทำนายการเคลื่อนไหว ทำนายการเคลื่อนไหวในอนาคตของราคานะครับ โดยเอาจิตวิทยาของ กลุ่มพวกนักลงทุนเนี่ย มาแปลเป็นกราฟนะครับ คล้ายๆเป็นลูกคลื่นนะครับ แล้วก็จับแต่ละช่วงเวลาเนี่ย เอามาวิเคราะห์ด้วยกัน นั้นเอาเพอร์นะครับ เอ่อมันก็จะเป็นเทคนิคของเขา เขาบอกว่าโดยเฉพาะตอนนี้มันอยู่ใน wave ที่สองนะครับของ Altcoin นะครับ เนื่องจาก wave แรกเนี่ยมันจะเป็น Ethereum เนาะ wave ที่สองเนี่ยก็จะเป็นพวก Solana พวก Cardano นะครับ และ Cardano เนี่ยจะเข้าสู่ wave สองและ wave สามนะครับ รวมถึง Solana ด้วยนะครับ ในนั้น Polkadot พวกเนี้ย จะอยู่ใน wave สอง wave สามนะครับ ที่ราคามันเติบโต ฉะนั้นเขาบอกบางทีเนี่ย wave สามเนี่ยมันกำลังจะมานะครับ ตามข้อมูลของกราฟเขา ฉะนั้นคาโปนะครับเขาก็เอาเทคนิคนะครับของแล้วก็ข้อมูลของ CoinGecko เนี่ยมาสรุปเหรียญอีกห้าเหรียญด้วยนะครับ ว่าอันไหนเหรียญมันจะเติบโตมาก เหรียญอีกตัวหนึ่งชื่อ เอ็น โอ ไอ เอ นะครับ ตัวนี้ นะครับเขาบอกว่ามันมีประสิทธิภาพนะในการเติบโตที่จะเติบโตในระยะสั้นเนี่ยที่จะมากกว่า Bitcoin นะครับ ฉะนั้นการเพิ่มประสิทธิภาพเนี่ยของ เอ็น โอ ไอ เอ เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าระบบนิเวศและแพลตฟอร์ม DeFi นะครับ มันจะสามารถพัฒนาไปได้ถึงขนาดไหน และเขาบอกว่าปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยแพลตฟอร์ม DeFi น่าจะมีการพัฒนาอย่างมากเลย อันเนี้ยนะครับ ตอนเนี้ยราคามันอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ ดอลลาร์นะครับ แล้วก็มีการเพิ่มขึ้นถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ตัวที่สามนะครับ น่าสนใจคือ Coit Coit นี่เป็น partner กับ Cardano นะครับ แล้วก็การจับมือเนี่ยก็จะมีการจับมือระหว่าง แพลตฟอร์ม DeFi นะครับ เพราะเขาเนี่ยเป็นผู้นำทางด้านแพลตฟอร์ม DeFi และพัฒนาโปรเจกต์หลักๆของแพลตฟอร์ม DeFi ของ Cardano นั่นเอง ดังนั้น Coit เนี่ยจะเป็นเหมือนกับ การให้บริการทาง FinTech นะครับ หรือว่า DApp อะไรต่างๆ พวกเนี้ย เออเรามาดูราคากันก่อนดีกว่านะครับ อันนี้ข้อมูลจาก CoinGecko นะครับ ฉะนั้น Coit เนี่ยมีโครงสร้างเครือข่ายอยู่ที่ Touch Chain นะครับ ตัวนี้ Coit เนี่ยตอนนี้อยู่ราคาประมาณ ศูนย์จุดห้าสอง ดอลลาร์นะครับ ลดลงประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จาก ศูนย์จุดหกศูนย์ ดอลลาร์ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แต่ช่วงเวลาที่ Bitcoin ราคาลงในเดือนกันยายน ราคา Coit ขึ้นเนื่องจากมันเป็น stable coin นะครับ แต่ถ้าโปรเจกต์มันขยายเนี่ย บางทีเนี่ยมันอาจจะฝืนความเป็นธรรมชาติของเหรียญก็ได้นะครับ จากเป็น stable coin เนี่ย บางจังหวะที่โปรเจกต์มันดีๆนะครับ แล้วคนน่ะมั่นใจในการลงทุนของมันเนี่ย น่าจะมีเงินใส่เข้ามาและทำให้ Coit เนี่ยเติบโตสวนกระแส กับ stable coin ตัวอื่นอย่าง ยู เอส ดี ซี ยู เอส ดี ที อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเห็นนะว่าการเติบโตมันเป็นอย่างนี้นะครับ ถัดไปนะครับก็เป็นพวก DeFi เหมือนกันนะ ก็เป็น Finch dot เอ ไอ นะครับ เป็นโทเค็นชื่อ เอฟ อี ที นะครับ ที่เป็นตัวย่อมูลค่าตอนนี้ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ดอลลาร์ ลดลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากระดับสูงสุด ที่เคยทำไว้นะครับ all time high ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ดอลลาร์ ในต้นเดือนกันยายนนะครับ มีอีกอันหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากเลยที่จะสามารถเอาชนะ Bitcoin ได้ คือ Sand นะครับ ตัวเนี้ยชื่อว่า Sand นะครับ เป็นโปรเจกต์นะที่ พัฒนาพวกโปรเจกต์โลกเสมือนจริง พวกโลก เอ ไอ พวกโลก โลกเสมือนจริงต่างๆนะครับ แว่นตา เอ ไอ อย่างเงี้ยนะครับ ที่มันจะอยู่ในพวกเกม อยู่ในพวกโลกของยุคอินเทอร์เน็ต โลกของบล็อกเชนนะครับ ก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถสร้างโลกเสมือนจริงนั่นแหละนะครับ ฉะนั้นเขาทำแพลตฟอร์มอันเนี้ยบน Ethereum นะครับ และรู้จักกันดีว่า The Sandbox นะครับ เหรียญตัวเนี้ยนะครับ ก็อาจจะชนะ Bitcoin ได้ เขาชื่อ Sand นะ และโทเค็นตัวเนี้ยก็มีการซื้อขายนะครับ อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ดอลลาร์นะครับ อยู่ระหว่าง ศูนย์จุดเจ็ดหก ถึง ศูนย์จุดแปดแปด ดอลลาร์นะครับ ตั้งแต่วันศุกร์ตามข้อมูลของ CoinGecko ฉะนั้นเหรียญตัวนี้นะครับ เป็น เป็นโปรเจกต์พัฒนาพวกโลกภาพเสมือนพวกวิดีโอเกมต่างๆนะครับ ก็ลองศึกษาดูละกัน อีกเหรียญสุดท้ายนะครับ เป็นโครงการของ e-sport นะครับ เป็นโปรโตคอลนะครับ แบบเกมพวก e-sport บนบล็อกเชนโทเค็นที่ชื่อว่า วี อาร์ เอ นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ราคามันเพิ่มขึ้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์ที่แล้ว เป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า ดอลลาร์นะครับ รวมถึงการเพิ่มขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ตัวนี้นะครับ คาโปเขาบอกว่ามันคือ อ่า โปรโตคอลที่ชื่อว่า Verasity นะครับ ตัวนี้ก็เป็นพวกของ e-sport นั่นแหละนะครับ ตัวนี้ก็ partner กับ Cardano เหมือนกันนะครับ ดังนั้นส่วนใหญ่อะไรที่มัน partner กับ Cardano เขาบอกมันมาแน่นอนนะครับ ผมถึงได้บอกว่า Soros เนี่ยเริ่มมีความสนใจใน Altcoin มากขึ้น เขาบอกงี้นะครับ ใน Twitter ของเขาบอกว่าในช่วงตลาดกระทิงเนี่ยเงินมักจะไหล Bitcoin ไปยัง Altcoin เพราะผู้คนเนี่ย มักจะ รู้สึกว่ามันมีความโลภนะครับ คือ Bitcoin เนี่ยมันเป็นเหรียญที่เก็บไว้ในระยะยาว คนส่วนใหญ่จะเก็บไว้ในระยะยาว ฉะนั้นราคามันจะไม่พุ่งในระยะสั้นนะครับ แต่พอมันพุ่งเนี่ย ราคามันก้าวกระโดดเลย นะครับ ผมบอกประมาณนี้ แต่บางจังหวะมันไม่พุ่งอ่ะ มันแดงอ่ะนะครับ นักลงทุนพยายามที่จะเอาเงินออกจากกระดานเทรดนะครับ ไปอยู่ใน cold wallet เนี่ย คนก็อาจจะอยากที่จะได้เงินกระแสเงินสดระยะสั้นก็เลยไปลงทุนใน altcoin แทน นะครับ ก็หลักๆการเนี่ยมันน่าจะอย่างนี้นะครับ แต่ระยะยาวเนี่ย Bitcoin ยังยืนการว่าจะไปถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์อยู่นะครับ แต่ว่าต้องใช้ระยะเวลาสักหน่อยถึงแม้ว่ามันจะเป็นขาขึ้น ซึ่งปลายปีนี้ผมคิดว่าน่าจะ น่าจะประมาณ หกหมื่น ถึง แปดหมื่น นะครับ เราก็น่าจะลงถ้าเกิดฟองสบู่อีกครั้งก็น่าจะตกลงไป สี่หมื่น หรือ ห้าหมื่น ก็ว่ากัน นะครับ ก็น่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อย เค นะครับ เป้าหมายของ Bitcoin ดังนั้น Altcoin เนี่ยจะเป็นการเล่นในระยะสั้นนะครับ ก็ลองดูนะครับว่าในช่วง ปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยเฉพาะธันวาคมนะครับ เดือนธันวาคม และเข้าเดือนมกราคมครึ่งเดือนน่าจะเป็นช่วงอยู่ตลาดหมีนะครับ คือหมดความร้อนแรงของตลาดกระทิง ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ฉะนั้นแนวโน้มนะครับ เราก็จะเห็นนะว่า Bitcoin จะกลับมาสีเขียวอีกครั้ง รวมถึง Altcoin ตัวอื่นน่าจะมีราคาพุ่งเลยทีเดียว ฉะนั้นวันนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับ ท่านคิดว่า Bitcoin นะครับ จะไปได้ไกลขนาดไหนถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์หรือไม่กดหนึ่งนะครับ ถ้าไปไม่ได้กดสอง Altcoin นะครับ จะเติบโตมากขนาดไหน ท่านคิดว่า อย่าง Cardano จะเติบโตได้หรือเปล่ากดสามนะครับ ไม่ได้กดสี่ลองดูแล้วกันนะครับ ภาคการลงทุนและธนาคารเงินเยอะขนาดนั้นเข้ามาเล่นนะครับ คงไม่เอา ให้คนที่มีแต่ปากนะครับ หรือว่ามีแต่คำพูด จะพัฒนาโปรเจกต์อย่างนู้นอย่างนี้นะครับ แล้วนักลงทุนเชื่อ แล้วเอามโนว่านักลงทุนเนี่ย น่าจะไม่ค่อยฉลาดนะครับ เราก็เอาเงินทุ่มเข้าไปใน Altcoin พวกตัวที่เป็นเครือข่ายของ Cardano หรือ Cardano นะครับนั้นคุณก็คิดว่านักลงทุนก็คงไม่ฉลาดละกันเนาะเอาเงินเข้าไปใน Cardano นะครับ แล้วก็ให้ชาวฮอว์กินสันเผาเล่น ลองคิดดูนะครับว่า Cardano เป็นเหรียญกาวขนาดนั้นหรอนะ นักลงทุนเห็นไหมยอมขนาดนั้น แต่มันมีความเสี่ยง การเก็งกำไรทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับ ถ้ามันเติบโตเร็ว เหมือนในปีนี้เติบโตมาแค่หนึ่งร้อยบาทสามดอลลาร์ก็มีฟองสบู่ขนาดใหญ่นะครับ ขนาดย่อมเวฟแรกมาแล้ว ลองคิดดูแล้วกันนะครับ ถ้ามันเติบโตไปอีก คุณต้องเจอกับฟองสบู่ จัดพอร์ตการลงทุนของท่านให้ดีนะครับ เพราะว่า ADA เนี่ยมาแน่ Bitcoin มาแน่ ทุกอย่าง มาแน่นอน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ผมมีข่าวประมาณนี้แหละนะ ที่เอามาบอกให้ท่านผู้ชมฟังว่านักลงทุนคิดยังไง แล้วท่านจะคิดฝืนกับนักลงทุนก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับ ลองไปอย่างอื่นก็ได้ที่ ที่เงินมันเข้าไม่มากอะนะ นะ แนะนำเลยนะครับ ก็ลองเล่นดูนะครับ ลองเล่นดู ลองเปิดใจดูนะครับว่า ถ้านักลงทุนเนี่ยต้องการจะลงทุน คุณจะเอาเงินไปอยู่ตรงไหน แต่บอกนะครับสักก่อนนะครับว่าเอาเงินไปอยู่ตรงไหน ก็แปลว่าต้องเอาเงินให้อยู่ถูกที่ถูกเวลา นะครับ ในการเล่นแต่ละครั้ง สำหรับวันนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีทั้งหมด สี่ ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube หลายกลุ่ม หลายกลุ่มเรามีกลุ่มเฉพาะของ Cardano เลยนะครับ และก็มีกลุ่มรวม อยากเข้ากลุ่มไหนเข้าไปเลยนะครับ ลองดูว่าอยากคุยเท่าไหร่ Cardano จะหมดแล้วนะครับ สมาชิกจะเต็มแล้วกลุ่มแรก ก็จะสี่ร้อยจะห้าร้อยแล้วนะครับ ก็ลองรีบเข้ามากันละกัน แล้วผมจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ไปให้นะครับ ในแชท เพื่อจะทำการเข้าไปพูดคุยกับเพื่อนนะครับ แล้วเรามีอีก อ่าหนึ่งอันนะครับ คือ Signal ตลาด spot ตลาด future ตลาดเราก็การเทรดรายวันมีหมดนะครับ ลองเข้ามาหาใน Facebook แล้วกันครับ หรือเพจ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกัน เราหวังว่า ADA Cardano Bitcoin และเหรียญตัวอื่น Coit อะไรพวกนี้จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อยากจะซื้อเครื่องขุด Bitcoin ต้องร้าน Infinite Miner เท่านั้น ร้าน Infinite Miner มีบริการครบทุกวงจร ทั้งซื้อ ทั้งขาย ทั้งซ่อม ทั้งวางระบบไฟ ทั้งวางระบบเหมือง ใครอยากจะได้เครื่องขุด Bitcoin เครื่องขุดคริปโตชั้นนำ สามารถติดต่อเบอร์โทรศัพท์ บนหน้าจอนี้ รวมถึงทัก inbox ที่เพจ Infinite Miner ได้ หรือว่าจะคลิกที่ใต้โพสต์นี้ไว้ก็ได้ สินค้าพร้อมส่งนะครับ ส่งจริงมีเครดิตนะครับ ถ้าเกิดใครสั่งช้าก็จะรอไปหลายเดือนเลย เพราะต้องสั่งจากประเทศจีนเข้ามา ใครอยากจะขุดคริปโตเคอเรนซีตอนนี้ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งเครื่องที่บ้าน เพราะตอนนี้ราคาเหรียญยิ่ง นับวันยิ่งแพงขึ้นและมีจำนวนจำกัดมากขึ้น หากเริ่มช้าไปกว่านี้ก็จะทำให้ท่านเสียโอกาสในการสะสมเหรียญคริปโตเคอเรนซีนี้ก็เป็นไปได้
Coin Signal กลุ่มที่บอกถึงการซื้อขายการเข้าซื้อในราคาที่เหมาะสมเพื่อให้ได้กำไรมากที่สุด ทั้งตลาด spot และ future รวมถึงมีการอัปเดตข่าวสารของ Bitcoin ใครสนใจผมยืนยันนะครับให้รีบเข้า เพราะว่าตอนนี้ในกลุ่มสามารถเข้าได้ฟรีอยู่ และตอนนี้เราก็ใส่ description ใต้คลิปนะครับ เราก็ไปหาลิงก์กันได้เลยและ คิว อาร์ code ตรงนี้